Let's go!
ห้องเดียวเองอะ
เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้
ทากิคุง
กลับสวัสดีทุกคนเนี่ยครับ วันนี้ผม How to Play Game หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน
จะอ่านทุกอย่างที่
วันนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งกับเกมที่มีชื่อว่า Battle เอ้ย ถุย Ship of Battle
อะไรเหรอ
อ๋อเปล่าครับ
ซึ่งมี
สูบบุหรี่ด้วยเหรอ
อ๋อ
ซึ่งมันแบบ
ไม่ก็เลิกไป
เกมก็คล้ายๆกับ Sea of Thieves แบบแต่ว่ามัน
ครับ
จะเป็นเกมแนว อะไรสู้แบบ
ฉันเคยชอบ
ยิงกันแล้วก็มา ซ่อมบ้านซ่อมอะไรพวกเนี้ย
เขาก็เป็นคนดีอยู่แล้ว
โอเคนั้นนั่นเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า
แต่เขาขยันขึ้น อย่างนั้นน่ารักดี
เรือของผมก็ ยังเป็นเรือกากๆอยู่ไม่สามารถไปตีกับพวกบอสใหญ่ได้ ผม ผมก็ต้องมาตีกับพวกพวกนี้ก่อน
ใครบางคน แต่คนนั้นก็เปลี่ยนแปลงเขา
โอเค
นั้นนะ
สูญเสียในที่สุด
และฉันก็ฉันบอก
ภัยพิบัติต่างๆ
โอ้มีเรือสองลำครับ
ไม่
ครับกดรัวๆเลยกดรัวๆเลย
ทั้งหมดนี้
โอเคเราจะยิงครับอ้าวเฮ้ย
เหตุผลที่แท้ใจพูดไม่ได้
อ่าฮะ
ที่เห็นเมื่อสามปีก่อนนั่น
ลืมซ่อมเรือครับโอ้โห
ตอนนี้
แตกยับเลย
ก็รู้ว่าผีหลอก ไม่น่าใช่ พูดแล้วว่า
ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
นี้ฉันคิดไปเอง
โอ้ให้ตายเถอะครับ
คืออะไรนะ
ซึคาสะคุงน่ะเขาไปอาบน้ำแล้วนะ
โอ้โห
ตอนแรกยังเป็นสองเลยตอนนี้กลายเป็นสามไปแล้ว
พูดอะไรแปลกๆไปหลายอย่างเลย วันนี้ขอโทษที่ทำให้ลำบากนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยลุม ลุมหมอ
การถัก
ด้ายถักสินะ สวยจังเลย ที่ทากิคุงใส่อยู่ก็เป็นด้ายถักใช่หรือเปล่า
อ๋อ อันนี้เหมือนว่าได้จากใครสักคน
ตาย
นานมาแล้วครับ บางครั้งผมก็เอามันมาใส่เป็นเครื่องรางนำโชคครับ เครื่องราง
เออ ดึกแล้วนะทากิคุงไปอาบน้ำก่อนดีไหม
อ๋อครับ ออกมาครับ
ยิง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  เดี๋ยวต้องให้มันตายก่อนเดี๋ยวค่อยไปยิงเรือลำเล็ก
เคยบอกผมครั้งนึงครับว่าเส้นด้ายเป็นการเวียนว่ายของกาลเวลา เส้นด้ายพันความเวลา
เฮ้ยเอ้ยโอ้ โหเกือบชน
ต่อกันอีกครั้งและในตอนนั้น
นี่ชนเรือแม่งเอ้ย เอาเฮ้ย เอื้อ แตก ยับ โอ้โห ต้องมาซ่อมเรือใหม่อีกแล้ว ยังดีครับ ซ่อมครั้งละสิบเหรียญก็ยังถูกอยู่ แถมซ่อมเร็วด้วย มีเรือกี่ลำเนี่ย
ฮากิคุง ฮากิคุง
สองลำครับ
จำฉันไม่ได้เหรอ
โอ้โห มันยิงแรงกว่าผมอีก ไปแล้วครับ ยิงครับ ยิงรัว
ผมก็ขอให้ท่าน ขอได้เลยผมจะดีใจกับเรื่อง
ลำเล็กก่อนเดี๋ยวค่อยไปสู้ลำใหญ่ ยิงรัวแล้วครับ ยิงรัว ตาย ตาย
นี่ นะตอนที่กินเราเอ๊ะ
ครับยิงครับ ยิงรัวเลย ยิงรัว
ลูกโนโมริที่เธอว่า สวยมากเลยนะ
ตาย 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 ตายสิเฮ้ย เออ เฟี้ยว ก็อย่างที่บอกครับ ระบบเกมนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็ ก็แค่ให้เรามา นะ มายิงต่อสู้เก็บเงินซื้อเรือ ก็ประมาณนี้แหละครับ เนี่ยพวกเรือลำใหญ่ๆก็สู้ยากอยู่พอตัวเลย
ไม้เก่าๆพอ
มันมันมันยากอ่ะ
ตอนที่ต้อง
เออ
มันบิดเบี้ยวและพัง บางทีก็คลายออก
ขอซ่อมเรือก่อน
แล้วเชื่อกันเถอะครับ นั่นก็คือวัสดุ มันคือ กาลเวลา
โอเค อ่า ซ่อมเรือ เก็บของก่อน เก็บของ
เจอแล้ว อยู่ที่นี่จริงๆด้วย
ก็ของมันก็
มันไม่ใช่
ไม่ได้มีเยอะแยะนะครับ
ความฝัน
เอามา เอามาขายแบบแลกตังค์อะไรประมาณนี้ ก่อนที่จบคลิปขอนี่กัน เอาเฮ้ย ทำไมเรือมันบังคับงั้นนะ ฮะ ผมโดนบังคับให้สู้งั้นเหรอ ถึงว่าทำไมเรือมันลำแปลกๆ ไม่รู้ ไม่รู้จักกัปตันแจ็คสเปโร่แล้ว แกจะมาสู้กับเรือแบล็คโพลงั้นเหรอ
ในช่วง
โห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  เกิน อะไรวะเนี่ย มีป้อมด้วย เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยเฮ้ย
นี่ก็คือฝาเกลือที่พวกเรานำมาถวาย แต่นี้ของน้องสาวเธอ ส่วนอันนี้ของเรา สองธิดาสาวที่เธอตกบนโลก พวกเราก็สลับร่างกัน ตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนแล้วงั้นเหรอ ทีมงานของเรา มันเหนื่อยไป
ครับวนเรืออย่างนี้ครับ เพื่อไม่ให้ มันยิงโดนเรานะครับ เพิ่มความเร็วในการในการขับเรือนะครับ
ถ้ากลับไปได้แล้วก็ ขอโอกาสใหม่
ตาย ตาย แตก ฮะไม่รู้จักกัปตันแจ็คสเปโร่ซะแล้ว โอเค นั้นสำหรับวันนี้ขอการจบคลิปแค่นี้ครับ มันก็ ถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นอีกก็ คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย